สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูบอมอีกแล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าในสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ เราเรียนในหน่วยการเรียนรู้เรื่องของเล่นของใช้ วันนี้ครูบอมก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่องการแยกของเล่นของใช้ค่ะ ก่อนอื่นเลยครูบอมก็จะมีคำคล้องจองมาให้กับเด็กๆ ได้ท่องตามไปพร้อมๆกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลย คำคล้องจองของเล่นของใช้ ของเล่นมากมาย เรียงรายในห้อง พวกเด็กๆต้อง เก็บของเข้าที่ ของใช้นานา คุณค่ามากมี ใช้ถูกวิธี ประโยชน์มากมาย เมื่อเด็กๆได้ฟังคำคล้องจองของเล่นของใช้กันแล้ว ต่อไปครูบอมก็จะพาเด็กๆมาแยกของเล่นกับของใช้กันค่ะ ของเล่น ของเล่นเป็นสิ่งของที่เด็กๆนำมาใช้เล่นได้ จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการ จินตนาการ ใช้เล่นบทบาทสมมุติได้ค่ะ ของเล่นเสมือนจริง ยานพาหนะ รถไฟ รถเทปูน รถไขลาน รถขนของ รถขนดินค่ะ เครื่องบิน เรือ จรวด เฮลิคอปเตอร์ ยานอวกาศ อุปกรณ์ทำครัว เขียง กาน้ำ ตะหลิว หม้อ กระทะ ถ้วย ช้อนส้อมค่ะ ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ทำสวนนะคะเด็กๆ ก็จะมีพลั่วพรวนดิน จอบ ถุงมือ บัวรดน้ำ กระถาง พลั่วตักดินค่ะ ต่อไปจะเป็นบทบาทสมมุติเสริมจินตนาการให้กับเด็กๆนะคะ จะมีตุ๊กตาเด็กผู้หญิง หุ่นยนต์ ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาไขลาน ตุ๊กตาล้มลุก ของเล่นเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ ได้แก่ กลอง ระนาด เครื่องเป่าทรัมเป็ต กีตาร์ เปียโน สิ่งเหล่านี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราเรียกว่าเครื่องดนตรีนั่นเองค่ะ ของเล่นเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา ได้แก่ กล่องหยอดบล็อกรูปทรง กล่องค้อนทุบบอล เรียงห่วง ลูกเต๋าตัวเลข ของเล่นเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย ได้แก่ ชิงช้าห่วงยาง ไม้โยก ตาข่ายปีนป่าย ราวไต่ กระดานลื่น เด็กๆ สามารถพบเครื่องเล่นเหล่านี้ได้ที่ไหนนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ที่ไหนนะ ที่สนามเด็กเล่นนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นของใช้นะคะ ของใช้คือสิ่งของต่างๆ ที่เราใช้งานในชีวิตประจำวัน ของใช้จะทำให้เราได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าของใช้มีอะไรกันบ้าง ของใช้ส่วนตัวอุปกรณ์ทำความสะอาดร่างกาย ได้แก่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน หวี ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว แชมพู และสบู่ค่ะ ของใช้ส่วนตัวเครื่องแต่งกาย ได้แก่ หมวก รองเท้า กางเกง ถุงเท้า เสื้อ กระโปรง เข็มขัด ของใช้ส่วนตัวอุปกรณ์การเรียน ได้แก่ กระเป๋า ไม้บรรทัด ดินสอ สีไม้ ยางลบ หนังสือ และขวดน้ำค่ะ ของใช้ที่เป็นส่วนรวมนะคะ ได้แก่ ถังขยะ ไม้ถูพื้น ตู้กดน้ำ โต๊ะเก้าอี้ และไม้กวาด แล้วมาพบกับครูบอมใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย